ผมคิดว่าทุกคนต้องเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่โบราณบอก เรื่องราวที่ว่าตุ๊กแกเรียกงูเขียวมากินตับ หรือเรื่องที่ว่างูเขียวจะเข้าไปกินเฉพาะตับของตุ๊กแก สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษา ในคลิปนี้เราก็จะมาไขปริศนา เรื่องเล่าคนโบราณงูเขียวกินตับตุ๊กแก ซึ่งมันเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าต่อกันมาแบบรุ่นต่อรุ่น จนมาถึงคนรุ่นใหม่ๆ คนเฒ่าคนแก่ก็มักจะสรรหาคำแปลกๆ มาใช้หลอกเด็กดื้อ โดยเฉพาะคำอะไรที่มันเกี่ยวกับตุ๊กแก อย่างที่ตอนเป็นเด็กหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้ ที่บอกว่าอย่าดื้อมากระวังตุ๊กแกจะมากินตับ มันก็เป็นคำที่เอาไว้ใช้ขู่ให้เด็กกลัว ว่าแต่ว่าตุ๊กแกมันโดนงูเขียวกินตับ มันเลยต้องออกมาหากินตับเด็ก เพื่อไปแทนที่ตับของมันที่โดนงูเขียวกินไป ประมาณนั้นหรือเปล่า เอาเป็นว่าช่างเรื่องตุ๊กแกกินตับเด็กกันไปก่อนนะครับ เรามาดูกันเรื่องงูเขียวกินตับตุ๊กแก ความเป็นมามันยังไงมันจะใช่เรื่องจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าทุกคนต้องเคยได้ยินคนแก่บอกว่า เมื่อตุ๊กแกมันร้อง หมายความว่าตับของเจ้าตุ๊กแกนั้นมันแก่แล้ว มันก็เลยร้องเรียกงูเขียวให้มาช่วยกินตับที่แก่ของมัน ในตอนที่ผมเป็นเด็กผมก็ฟังเรื่องราวพวกนี้ แทบจะทุกครั้งที่ตุ๊กแกมันร้อง มีใครไหมครับที่ไม่เคยฟังเรื่องราวเหล่านี้จากปากคนเฒ่าคนแก่ ถ้ามีก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับ เพราะผมคิดว่าคงไม่มีใครที่จะไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้ เรามาเข้าเรื่องเจ้าตุ๊กแกโดนกินตับกันต่อดีกว่าครับ ส่วนสาเหตุที่เจ้าตุ๊กแกต้องให้งูเขียวมากินตับแก เพราะว่าตุ๊กแกต้องการที่จะยืดอายุขัยของมัน เรื่องเล่าที่ผมเคยได้ยินมามันก็จะประมาณนี้แหละครับ คือสิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นความเป็นจริง ถ้าเจ้าตุ๊กแกมันไม่มีตับมันก็ควรที่จะตายไปเลยไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าว่าความเป็นจริง ตุ๊กแกบ้านและงูเขียวเป็นคู่กัดฟ้าประทานเลยก็ว่าได้ ในเรื่องราวที่เราเล่ากันมามีผู้เกี่ยวข้องหลักๆอยู่สองตัว นั่นก็คืองูเขียวกับตุ๊กแก คงไม่ต้องพูดถึงกันใช่ไหมครับ ตุ๊กแกบ้านสมัยก่อนมันมีเยอะมากๆ มีกันทุกบ้านเลยมั้ง ส่วนเจ้างูเขียวตัวเด่นๆเราก็คงต้องยกให้งูเขียวพระอินทร์หรืองูเขียวดอกหมาก เพราะก็น่าจะนับได้ว่ามันเป็นงูสามัญประจำบ้านชนิดหนึ่งของไทยเรา ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าตุ๊กแกบ้านกันก่อนนะครับ เจ้าตุ๊กแกที่มันอยู่ตามบ้านเรามันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Tokay Cackle และมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cackle Cackle อยู่ในสกุล Cackle หากเรานับเฉพาะสกุลนี้เจ้าตุ๊กแกจะมีมากกว่า ห้าสิบ ชนิด ส่วนในไทยเราน่าจะมีตุ๊กแกอยู่ในธรรมชาติราวๆสามชนิด หนึ่ง ตุ๊กแกบ้านมันมักจะอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนและใกล้ชิดมนุษย์ที่สุด และมันมีความยาวลำตัวอยู่ราวๆสามสิบเซนติเมตร สอง ตุ๊กแกตาเขียวหรือตุ๊กแกป่าไทย ซึ่งจัดเป็นชนิดที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ จุดเด่นของมันก็คือมีดวงตาโตสีเขียว จะพบได้เฉพาะในถ้ำหินปูน แถบจังหวัดสระบุรี และอีกไม่กี่จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง และมันสามารถพบได้เฉพาะในประเทศไทยเราเท่านั้น สาม ตุ๊กแกบ้านสีเทา ตัวนี้ถือว่าเป็นตุ๊กแกบ้านแต่พบได้เฉพาะทางภาคใต้ของประเทศไทยเรา เช่นจังหวัดกระบี่ พังงา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส มันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เจ้าตุ๊กแกที่อยู่ตามบ้านเรา แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมาวุ่นวายกับมนุษย์อย่างเราเรา แต่ถ้าว่าพวกมันก็เป็นสัตว์ที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะดุร้าย แถมยังชอบที่จะกัดกันเอง และมันยังมีพฤติกรรมที่กินพวกเดียวกันอีกด้วย ถือเป็นตุ๊กแกที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณป่า และบริเวณบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์ มันมักที่จะหลบซ่อนอยู่ตามมุมมืดปราศจากการรบกวน ออกลูกเป็นไข่และมีนิสัยชอบร้องเสียงดังอย่างต่อเนื่อง และในเวลาที่มันได้กัดมันจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ผู้เกี่ยวข้องตัวที่สองของเรางูเขียวพระอินทร์หรืองูเขียวดอกหมาก มันมีชื่อสามัญว่า Golden Teeth Snake และมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Chrysobia ornata เจ้างูเขียวพระอินทร์นี้จะเป็นงูที่มีพิษ แต่พิษของมันนั้นก็อ่อนเอามากๆจนไม่เป็นอันตรายอะไรต่อมนุษย์ จัดอยู่ในกลุ่มงูบกที่มีลำตัวเรียบยาว จะมีเกล็ดเป็นสีเขียวแกมเหลืองลายดำ เจ้างูเขียวพระอินทร์มันสามารถที่จะเลื้อยไต่ไปตามกิ่งไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว มันเป็นงูที่เราสามารถพบได้ค่อนข้างบ่อยตามบ้านเรือน จนได้รับสมญานามว่างูสามัญประจำบ้าน และด้วยเหตุนี้เจ้างูเขียวกับตุ๊กแก มันจึงมักที่จะเผชิญหน้ากันเป็นประจำ แน่นอนครับว่าพอการเผชิญหน้าเกิดขึ้น การต่อสู้ก็ต้องตามมา จุดเด่นของเจ้าตุ๊กแกตามบ้านเรือนเรานั้น คือมันอึดถึกทนแกร่งไม่เกรงใจใคร และด้วยความที่ว่าทั้งสองฝ่ายเป็นสัตว์นักล่า และเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ที่สำคัญก็คืออยู่ในระบบนิเวศเดียวกัน จนทำให้มีการกระทบกระทั่งกันจนเป็นเรื่องปกติ เจ้างูเขียวพระอินทร์มันก็ล่าตุ๊กแกกินได้ และเจ้าตุ๊กแกเองมันก็จับงูเขียวกินได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าวาระและโอกาสของใครจะดีกว่ากัน ถ้าพูดกันตามหลักแล้วส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นฝ่ายงูเขียวที่กินตุ๊กแก แต่แน่นอนครับว่ามีหลายครั้งที่พวกมันตายกันทั้งคู่ หรือถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็ทางใครทางมัน อย่างที่ผมได้บอกไว้ครับเจ้าตุ๊กแกเป็นสัตว์ที่ดุร้าย และมันก็ดุร้ายมากกว่างูเขียวพระอินทร์อีกด้วย ถ้าไม่เชื่อว่างๆก็ลองเอานิ้วไปแหย่ปากมันดูสิครับ ผมว่ามีโอกาสที่สูงเอามากๆที่มันจะงับนิ้วของคุณและไม่ปล่อยง่ายๆ อันนี้ผมล้อเล่นนะครับ อย่าไปหาทำเจียวล่ะ เรามาพูดกันถึงการต่อสู้ระหว่างงูเขียวพระอินทร์กับตุ๊กแกกันต่อดีกว่าครับ เพราะถ้าว่าเจ้างูเขียวพระอินทร์มันเสียเปรียบ หรือมีโอกาสที่น้อยกว่า ส่วนใหญ่แล้วมันจะหนีออกไปอย่างว่องไว เพราะถึงมันจะกัดเจ้าตุ๊กแกได้แต่มันก็ปล่อยง่ายกว่า อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าเจ้าตุ๊กแกมันเป็นสัตว์ที่แกร่งไม่เกรงใจใคร เมื่อมันโดนงูเขียวโจมตี มันก็จะสู้แบบขาดใจ และส่วนใหญ่แล้วมันก็จะพยายามงับหัวหรือคอของงู ส่วนวิธีสู้ของเจ้างูเขียวพระอินทร์ มันก็ตามแบบฉบับของงูทั่วไปล่ะครับ พอมันงับได้มันก็จะรัดตัวเจ้าตุ๊กแกจนกว่าจะหมดแรงเข้าต้มไปเอง ซึ่งปกติก็จะรัดอยู่นานเอามากๆ และบางทีก็เป็นฝ่ายงูที่หมดแรงก่อนด้วยซ้ำ แต่ถ้าเป็นฝ่ายเจ้าตุ๊กแกหมดแรงก่อน มันก็จะถึงขั้นตอนมื้ออาหารของเจ้างูเขียว ซึ่งตรงนี้แหละครับมันเลยเกิดเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมา เพราะเมื่อเจ้าตุ๊กแกหมดแรง หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเจ้างูเขียวพระอินทร์ตัวมันก็จะผอมๆหน่อย เลยต้องเริ่มกินจากหัวของตุ๊กแกก่อน เพราะถ้าหากมันกินจากหางมันจะเป็นเรื่องอะไรที่ยากเอามากๆ พอเจ้างูเขียวมันจะเริ่มขั้นตอนการกิน หัวของมันก็เลยต้องมาอยู่ตรงปากของตุ๊กแก พอมันจะเริ่มเขมือบหัวตุ๊กแกบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะถ้าหากเจ้าตุ๊กแกมันไม่ได้หมดแรงจริงๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นตรงกันข้าม คือเจ้าตุ๊กแกมันก็เลยไปงับหัวงูเขียวแทนที่งูเขียวจะงับหัวตุ๊กแก จนบางทีก็ดูเหมือนว่าเจ้าตุ๊กแกมันอมหัวงูเขียวเข้าไปเลย พอมาถึงตรงนี้ ทุกคนคงนึกภาพกันออกแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเจ้างูเขียวมันพยายามที่จะเข้าไปกินตับของตุ๊กแกนั่นเอง แต่แน่นอนครับบางครั้งความจริงมันก็ไม่เหมือนอย่างที่เราเห็น ถ้าเจ้างูเขียวมันร้องเป็นภาษาคนได้มันก็คงจะร้องว่าช่วยหนูด้วยหนูจะตายอยู่แล้ว ก็อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้ในขั้นต้นครับว่า เจ้าตุ๊กแกนี้ถ้ามันได้กัดแล้ว มันจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ มันจะกัดแน่นและกัดอยู่นาน จนมีคำโบราณที่เปรียบเอาไว้ว่า หากตุ๊กแกมันได้กัดมันจะไม่ยอมปล่อยจนกว่าจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า นี่เป็นถ้อยคำโบราณที่บ่งบอกเอาไว้ว่า พอเจ้าตุ๊กแกมันได้กัดแล้วมันปล่อยยากแค่ไหน พอเจ้าตุ๊กแกมันงับหัวงูเขียวเท่านั้นล่ะ แน่นอนครับมันก็จะติดคาอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาของการประลองกำลังว่าใครจะมากกว่ากัน การประลองนี้อาจใช้เวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมง จนมีใครสักคนเดินมาเห็น แล้วก็คิดเอาเองว่าตุ๊กแกเรียกงูมากินตับ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยบทสรุปนี้ทำให้เรื่องที่เขาเล่าต่อกันมาว่าตุ๊กแกเรียกงูเขียวมากินตับ มันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนครับทว่าแท้จริงแล้ว ต่างฝ่ายก็เป็นสัตว์นักล่าที่รอฉวยโอกาสกันทั้งคู่ พูดได้ว่าใครเผลอก็เป็นอันว่าเสร็จอีกฝ่าย แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าเจ้าตุ๊กแกมันก็คงไม่อยากจะเจอกับงูเขียวตัวโตๆ เพราะดูแล้วว่ามันจะเสียเปรียบในเรื่องของขนาด อีกอย่างก็คือไอ้การที่มันจะไปกินงูตัวยาวๆ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ยาก ยังไงยังไงเจ้าตุ๊กแกมันก็คงจะชอบกินแมลงและสัตว์ตัวเล็กๆซะมากกว่า มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าตุ๊กแกกับงูเขียว คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สุดท้ายถ้ามีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามให้กับเราช่องเสียงปักษา เพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้รับชมกันอีกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ